พักเรื่องหนักๆมาติดตามข่าวสารบ้านเมืองจังหวัดขอนแก่นของเราครับเริ่มแล้วครับสำหรับการประกวดมิสแกรนด์ขอนแก่น 2021 เวทีอันดับ1แห่งภาคอีสานครับ การประกวดมิสแกรนด์ขอนแก่น 2021 ปีนี้นะครับเปิดตัวผู้เข้าประกวดทั้งสิ้น 26 ท่านนะครับซึ่งเป็นตัวแทนจาก 26 อำเภอของจังหวัดขอนแก่นพร้อมทั้งเปิดตัวมงกุฎประจำตำแหน่งมิสแกรนด์ขอนแก่น 2021 พร้อมผู้เข้ารอบชุดประจำชาติ 10 ผลงานสุดท้ายครับแล้วก็รวมถึงเซอร์ไพรส์อีกมากมายด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแน่วแน่นะครับที่จะให้เวทีการประกวดนางงามของจังหวัดขอนแก่นของเรานั้นได้เป็นที่รู้จักและก็มีมาตรฐานที่สามารถที่จะเป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายนะครับการทำงานก็ยังคงสามารถดำเนินไปได้ในท่ามกลางวิกฤตของโควิด -19 นะครับทั้งนี้ผู้จัดยังคงคุมเข้มมาตรการในการป้องกันมาตรการโควิด -19 นะครับซึ่งก็มีการเว้นระยะห่างสำหรับผู้เข้าชมนะครับแล้วก็ยังมีการตรวจสอบและติดตามข่าวสารของสาธารณสุขเป็นประจำเพื่อเป็นการไม่ประมาทคุณผู้ชมก็อย่าลืมพกเจลล้างมือพร้อมกับติดแมสกาดอย่าตกนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับการผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 กันไปได้ด้วยกันครับก้าวชนะจำปาทีมข่าว iTV Network รายงานครับ
ในฐานะของผู้จัดงานนะครับผมก็มีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้เวทีการประกวดนางงามของจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับได้เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่นิยมแล้วก็ยกระดับยกมาตรฐานนะครับในการทำงานเวทีนางงามมากขึ้นนะครับ
ทางของบริษัทเจ้านางครับเราก็เล็งเห็นว่า อยากให้คนไทยครับรวมถึงคนในขอนแก่นครับได้นำเสนอความสวยความงามได้สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาก็คือให้น้องได้ทำ challenge อย่างหนึ่งครับก็คือการได้ถ่ายคลิป TikTok ครับ แล้วก็ได้ present เกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับสินค้าของเจ้านางว่าตัวเองเป็นยังไงแล้วนำ present ตัวนี้ครับได้เอาไปใช้ในการแข่งขันครับผม
เบื้องต้นนะคะ ทางโรงแรมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้ต้อนรับกองมิสแกรนด์ปี 2021 ในครั้งนี้นะคะสำหรับเรื่องมาตรการโควิด ทางโรงแรมเราก็ได้เว้นระยะที่นั่งทุกท่านนะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบของสาธารณสุขก่อนที่เราจะจัดงาน รวมถึงงานในวันนี้เราก็ safety 100%แน่นอนค่ะ